สวัสดีค่ะอันนะคะจากช่องอั๋นเอ๋ยอั๋น หกห้าหกศูนย์ นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำแขนเสื้อแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำแถวขึ้นมาได้สามแถวแล้วนะคะ เราจะมาทำแขนแบบนี้กันนะคะ ซึ่งฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวจะมาทำพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องแบ่ง แบ่งเสื้อนะคะ ให้เป็นดอกแบบนี้นะคะ ดอกที่จะทำก็คือจะพับแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือของต้นแบบพับดอกแบบนี้นะคะ เมื่อได้สามแถวหรือสี่แถวตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพับดอกแบบนี้ ซึ่งดอกที่จะนำมาต่อนะคะ เราจะต่อตรงนี้ค่ะ อันนี้จะวางผังให้ดูนะคะ วิธีการต่อก็ต่อเหมือนที่เราต่อเคยต่อกันเลยนะคะ ก็จะต่อแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากเริ่มจากดอกนี้ก็ได้ค่ะ เริ่มจากดอกนี้นะ จะได้ไม่งง เริ่มจากดอกนี้ เพราะตรงนี้เราจะต่อให้มันเป็นยาวอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เราจะไม่มอง เราจะพิกัดแค่ตรงนี้นะคะ ดอกที่เราจะต่อ เราจะเริ่มต่อจากดอกนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพาต่อจากดอกนี้นะคะ ก่อนอื่นแล้วก็พลิกกลับด้านมาให้อยู่ในด้านที่ถนัดนะคะ นี่ จุดที่จะต่อก็คือตรงนี้ เตรียมดอกของเราขึ้นมานะคะ จากนั้นก็จุดที่จะต่อก็คือ สองจุดตรงนี้ ในดอกนี้นะคะ ก็คือหนึ่งจุดสองจุด แล้วก็ดอกนี้อีกหนึ่งจุดสองจุด เป็นสี่จุดนะคะ ตรงนี้อันยังไม่ได้เก็บปลายไหมนะคะ ก็ขึ้นมาโซ่สองแบบนี้ จากนั้นก็หยิบชิ้นงานขึ้นมา อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ก็ห่วงที่หนึ่งกับห่วงที่สองนี้ค่ะ จิ้มลงไปเลย กลาง อ่า กลาง กลางโซ่นะคะ โซ่สอง แล้วก็กลับมาทำ X ชิ้น ชิ้นหน้านะคะ แล้วก็โซ่สองกลับไป X ชิ้นหลัง แล้วก็หนึ่ง สอง พันหัวเข็ม ตรงนี้เป็นรอยต่อใหม่นะคะ พอดีว่าอันถักไว้แล้วก็ เอ่อ ค่อยมาถักดอกไว้แล้วค่อยมาต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สอง โซ่สองเราก็ข้ามมาอีกดอกหนึ่งนะคะ ลงโซ่ตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมาทำชิ้นหน้า แล้วก็หนึ่ง สอง กลับไปทำชิ้นหลัง อันนี้ก็เชื่อมสองจุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับมาชิ้นหน้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักโซ่ห้าวนเลยค่ะ นี่ค่ะ โซ่ห้า แล้วก็ลง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยว ต่อให้ เอ่อ ถักให้รอบก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อนๆก็หมุนไปตามแรงถนัดของตัวเองนะ จะให้ดูนะคะ ขอตัดใหม่ไปเลย ใครจะเก็บปลายไหมไปเลยก็ได้นะคะ แต่ของต้นแบบยังไม่เก็บค่ะ เพราะว่า เอาให้ชัวร์แล้วค่อยเก็บนะคะ นี่ ก็จะต่อแบบนี้ค่ะ พอดอกต่อไป เราก็จะมาต่อตรงนี้ จุดที่เราจะเชื่อมต่อก็ สองจุดตรงนี้ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่ม อ่า ตั้งฐานที่วงแขนนะคะ เตรียมมาโซ่สอง แล้วก็จุดที่จะต่อเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาลงชิ้นหลัง วิธีการต่อเพื่อนๆก็น่าจะต่อได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะ บอกตำแหน่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะบอกตำแหน่งหรือว่าจุดที่เราจะต่อนะคะ เพราะว่าวิธีการต่อมันก็จะต่อแบบนี้ค่ะ พอตรงนี้ได้สองจุดแล้วเราก็จะข้ามมาอีกดอกหนึ่งก็จะเป็น สองจุดเหมือนกันนะคะ เข้าไปหัวเข็มแล้วก็มาลง หนึ่ง สอง แล้วก็มาลง จุดที่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมาชิ้นหน้า จากนั้นก็เป็นโซ่ห้า หน้าตาที่ได้นะคะ ตรงนี้เราจะแบ่งครึ่งดอกเนาะ อ่า นี่ค่ะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ตรงนี้เราจะต่อ เราจะต่อมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ จุดที่จะต่อก็คือเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนี้จะต่อ ห้า หก นะคะ ต่อมาตรงนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้ หนึ่ง สอง เอ็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้ดู นี่ค่ะ จะต่อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะหมุนด้านนี้ให้ดูค่ะ แล้วก็หมุนมาให้ดูฝั่งนี้ ขึ้นไปที่จะเป็นแขนฝั่งนี้นะคะ ก็จะต่อแบบนี้ค่ะ ดอกนี้สองจุด สองจุด แล้วก็สองจุดแบบนี้นะคะ พอดอกต่อไปเราก็จะมาต่อตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะต่อตรงนี้ แขนเขาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราต่อดอกนี้กับดอกนี้ ต่อไปเราก็จะมาต่อดอกนี้นะคะ ซึ่งจะต่ออยู่แค่สองจุดนะคะ ตรงนี้ โซ่สองเหมือนเดิม แล้วเราก็เนี่ยค่ะ สองจุดนะคะ จุดนี้เราต่อไปแล้ว เราก็นับมาหนึ่ง สอง นี่ตรงนี้ ดอกนี้เขาจะต่อแค่สองจุด หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมาชิ้นหลัง มาจิ้มชิ้นหลังนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง กลับมาชิ้นหน้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า ปลายไหมนี่จะผูกไว้ยาวๆนะคะ แล้วค่อยเก็บเข้าไปในตัวงานนะคะ เนี่ยที่ต่อแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อสองจุดนะคะ จากนั้นเราก็ถักวนให้รอบเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ต่อออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะต่อขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ดอก ดอกนี้นะคะ เราจะต่อสองจุด จะ จะบอกวิธีนะคะ จะบอกจุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองจุด อันนี้ก็คือ เอ่อ วงแขนก็คือแล้วแต่เลยนะคะว่า เอ่อ เพื่อนๆจะใช้ความกว้างอยู่ที่กี่ดอกนะคะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะต่อแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ ต่อให้เป็นวงกลมลงมา หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราต่อมาอย่างนี้ เราก็ต่อสองจุด สองจุด สองจุด วน วนมาด้านหน้าด้านหลังนะคะ เมื่อเรากำหนดได้ขนาดวงแขนของเราแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถักตรงนี้มาให้เต็มนะคะ ถักตรงนี้มาตาม เอ่อ ตามลายตามช่องของเขาเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ามาหาคอนะคะ อันนี้นะคะ ต้นแบบจะทำเป็นคอปาดนะคะ จะทำเป็นคอปาด แล้วก็เติมแขนมานะคะ เพื่อนก็ทำแบบนี้ค่ะ วนไปนะคะ ทำตรงนี้ต่อให้เสร็จนะคะ ดอก ดอกนี้ที่เราเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะต่อสองจุด ก็คือของกลีบนี้กับกลีบนี้นะคะ สองจุดนี้กับสองจุดนี้นะคะ แล้วดอกต่อไปที่เราจะต่อตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตว่าตรงเนี้ยเราจะต่อไปแล้ว เราจะต่อไปแล้วเราก็นับโซ่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เหลือช่องสี่ช่องนะคะ แล้วเราก็จะมาถักห้ากับหกนะคะ เราจะมาจิ้มห้ากับหกนะ ตรงช่วง ช่วงแขนตรงนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆงงนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดู ก็คือเราจะเว้นช่วง ช่วงนี้ไว้สี่ สี่ช่องนะคะ เราก็จะมาทำห้ากับหก ตรงนี้มันก็เชื่อมอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาจิ้มตรงนี้เลยค่ะ สองช่องนะคะ ดอกนี้ก็จะเชื่อมสองดอกเหมือนกันนะคะ ดอกละสองจุด หนึ่ง สอง กลับมา แล้วก็หนึ่ง สอง กลับ กลับไปชิ้นหลัง หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ เราจะเชื่อมอยู่สองจุดนะคะ แล้วก็ข้ามมาดอกนี้ก็จะสองเหมือนกัน หนึ่ง สอง แล้วก็พันหัวเข็ม อันนี้เป็นรอยต่อใหม่นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง มาจุดที่สอง หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ถักมาให้เต็ม เราจะเว้นพอดอกต่อไปที่เราจะขึ้นต่อ เราก็จะเว้นตรงนี้ไว้สี่ช่องนะคะ เราก็จะทำห้ากับหก มันก็จะได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทำวนไปนะคะ